วันนี้ผมจักรินนะครับ จะพามาดูข้าวพี่แสนรักที่อยู่สุพรรณอำ
เมืองครับ
เภอเมืองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ครับผม
แนะนำให้ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวครั้งแรก นี่คือวันนี้จะเอาปุ๋ยรอบที่2มาให้ใช้ดูนะครับเรามาดูข้าวกัน
ครับผม
ระหว่างเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
คือมูลค้างคาวนี่แหละ ซึ่งพี่ แกเปิดใจใช้ของเราก็เลยมาดูกันนะผมจะหาให้ดูนี่ พี่ครับรู้สึกใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับรู้สึก
ดีครับต้นแข้ง
ครับ
ข้าวเขี้ยวทนครับ
ข้าวเขียวทน
ครับ
เรามาดูต้นข้าวนะครับ อันนี้เป็นพี่ชี้ให้ดูเลยแหละครับ
ครับนี่ของเราครับ
อันนี้คือของเรา
ครับนี่ของเขาใช้ปุ๋ยเคมีครับ
อันนี้คือเคมีใช่ไหมครับ
ครับนี่เคมีครับนี่ของเราครับ
เคมี ของเรานะครับ
มูลค้างคาวครับ
มาดูรากกันนะครับ ของเราจะเยอะกว่านะครับ
ครับผม
ถ้ามาดูของเคมีนะครับ นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ
ของเราแตกกอดีกว่าด้วย
แตกกว่าดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับของเขานี่ต้นเดียวเดียวเดียวเลยของเขาไม่มีแตกกอเลย
ให้ดูครับครับ
โอ้ต่างกันจริงๆนะ
ของเราเนี่ย
ครับ นี่มันต่างกันนี่คือความต่าง
ต่างกันแตกต่างกันเนี่ย
ครับ
โอ้โห
นี่ของเรานึ่งเมล็ดนะครับที่ออกมาเป็นกออย่างเงี้ย
ครับ
นี่ของเขาก็นึ่งเมล็ดเขาก็มีอยู่ของเขาต้นเดียวแค่เนี้ย
ครับ ครับ
โอ้มันต่างกันเลยนะ
ครับ
<laughs> ครับครับครับ
ต่างกันเนี่ย
หนึ่งสอง
ครับ เรามาดูนะครับ ให้ดูนี่คือนะครับ ฝั่งนี้ลุงเหลิมชี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของเคมีนะครับ
ครับผม
ของเขาก็จะเขียวเหมือนกันนะครับ นี่บาดไป2 ครั้งแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
อันนี้คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของเรานะครับ
แต่ของเราหว่านครั้งเดียว
พี่สันรักษ์
หว่านปุ๋ยไปครั้งเดียว
อันนี้ปุ๋ยมูลค้างคาวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
ครับ นี่คือรอบที่2กำลังจะหว่านนี่คือเอาปุ๋ยมาเลยแล้วก็มาเก็บข้อมูลกันนะครับ
ครับผม
ครับเพราะเนี่ยฝั่งนี้หว่านครับให้ดูก็ได้
นี่ดูตัวอย่างครับตัวอย่าง นี่ครับเนี่ย
ครับ <laughs> เอารับโทรศัพท์ก่อนก็ได้
นี่ผมเป็นคนแนะนำนะครับนี่ดูนะ
ครับ
รากปุ๋ยดูต้นแตกกอครับแตกกอครับตัวนี้แตกกอได้เยอะกว่าเยอะ
อันนี้คือของเคเอามาใกล้ๆกันหน่อยเอามาใกล้ๆกันนะฮะ
ผลผลิตได้เยอะกว่า นี่ อันนี้
นะครับ ให้พี่เขาจับด้วยก็ได้
อันนี้
ครับ
เดี๋ยวจะได้เอาไป
อันนี้เคมี
ครับนี่มูลค้างคาวครับ
ในมูลค้างคาว
ครับผม
ราก
นะครับ
สมบูรณ์นะครับยาว
ยาว
ตัวนี้เคมี
ครับเอามายืนให้เรียงๆกันหน่อยจะได้เห็นเห็นไหม
โอ้รากนี่สั้นเลยเน่า เห็นยัง
เห็นนี่คือหลังจากที่เรานะฮะ ของอย่างเคมีเนี่ยใบเริ่มจะนั่นหักลงมาบ้างต้นเขาจะนิ่มกว่านะครับ แต่ของเรามันจะแข็งกว่านะครับ
ครับ
นี่มาดูข้าวนะครับ จาก ที่ใช้แล้วนะครับ นี่คือลำต้นนะครับดูข้างๆดูใกล้ๆนะครับ มันจะมีเรื่องของ ไส้เดือนนะครับ ลงมาอยู่ด้วยใช่ไหมครับ นะครับ ใส่ไปข้าวครั้งเดียวเองนะครับ นี่รอบ2ตอนนี้ข้าวกี่วันแล้วครับผม
ข้าว ประมาณเดือนครึ่งนะครับ
ข้าวเดือนกับ15 วัน
ครับ
นะครับ นี่คือผลงานของปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ ของแท้ต้องบริษัทเจริญโอสถนะครับ แล้ว มีลูกค้าเขาสนใจจะใช้กับเราหลายคนแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับมีลูกค้าสั่งเข้าไปแล้วพี่สาวผมเคยใช้มาก่อนแล้วด้วย
นะครับ อ่าฮะเคยก็เลยเห็นพอดีมันหายไป
ครับ ครับให้ไป
ครับดีแล้วครับอันนี้คือเรื่องของปุ๋ยมูลค้างคาวนะครับ
เนี่ยพี่สาวผมนาอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยขับรถผ่านมาเห็นเขาโอ้
แต่พี่
บอกเฮ้ยซื้อที่ไหนมาว่าซื้อได้ยังไงวะบอก
ไอ้ปุ๋ยมูลค้างคาวนี่เนี่ยอ๋อ
ครับ
วันนั้นเข้ามาอยู่ไหม
วันนั้นได้มาฟังกับเราป่ะ
วันนั้นเขาไม่ ได้ประชุมกับเพราะว่าบ้านเขาอยู่ที่
อ๋อได้ไม่ได้มาฟังเรื่องปุ๋ยใช่ไหมครับ
ครับแต่เขาเคยเห็นเขาเคยใช้
น่ะอย่างฝั่งนี้ก็เห็นว่าต่างกันนะครับถ้าดูมองข้าวนะครับนี่คือฝั่งของเรานะครับนี่คือปุ๋ยมูลค้างคาวครับผม
ครับผม
ฝั่งนี้ก็เห็นไหมครับริมฝั่งนี้ก็จะคือนี่แหละที่ให้ดูเมื่อกี้คือ เคมีนะครับ หว่านไป2 รอบแล้ว นะครับโอเคครับพี่ขอบคุณนะครับนี่คือสุดยอดของผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยมูลค้างคาวของเรานะครับ